พูดเรื่องอะไรก็เป็นอรรถเป็นธรรม เป็นเหตุเป็นผล เป็นคติตัวอย่างแก่กันและกัน เป็นเรื่องรื่นเริง ไม่ใช่พูดเพื่อสั่งสมกิเลส หรือทำความกระทบกระเทือนให้แก่ผู้ฟังทั้งหลาย นี้เรียกว่า สัมมาวาจา ในหลักธรรมทาน กล่าวสัมมาวาจานี้ไว้ในสัลเลขธรรม นี่ก็เคยอธิบายให้ฟังแล้ว นั่นล่ะ ครั้งพุทธกาล ท่านพูดท่านคุยกัน คุยถึงเรื่องความมักน้อย ความสันโดษ ความวิเวกสงัด สถานที่นั่นที่นี่ วิเวกสงัด ความไม่คลุกคลีตีโมง ซึ่งกันและกัน ปลีกตัวออกเป็นบุคคลผู้เดียว มีความเพียรเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่กับตน ศีลก็ระมัดระวังอย่างเข้มงวดกวดขัน ยิ่งกว่าชีวิตจิตใจ สมาธิก็เอาจริงเอาจัง พูดถึงเรื่องสมาธิ เป็นเรื่องรื่นเริงซึ่งกันและกัน จิตใครมีความสงบร่มเย็นอย่างไร ก็มาเล่าสู่กันฟัง เป็นการสนทนากัน ให้กำลังใจจากการได้ยินได้ฟัง พูดเรื่องปัญญา ใครรู้มากรู้น้อย ใครมีความฉลาดแหลมคม ในการต่อสู้กิเลสประเภทต่างๆ ได้มากน้อยเพียงใด ก็เล่าสู่กันฟัง จนถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้น นี่สัลเลขธรรม พระครั้งพุทธกาล ท่านพูดท่านคุยกันอย่างนั้น ท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องการบ้านการเมือง การได้การเสีย ความรื่นเริงบันเทิง การซื้อการขายอะไรต่างๆ ท่านไม่พูด เพราะนั่นเป็นเรื่องของโลก เรื่องของธรรม มีแต่การแก้สิ่งไม่ดีทั้งหลาย ชะล้างสิ่งไม่ดีทั้งหลายออก เวลาพูดก็พูดเพื่อชะล้าง ไม่ใช่พูดเพื่อสั่งสม นี่สัมมาวาจาของท่าน